อืมหืมเธอ
ดูสีหน้าฉันก่อน
นี่คือพอชิมคำแรกแล้วว้าวจริงนะเนี่ย reaction จริงค่ะ ไม่ได้โม้จริงๆค่ะทุกคนค่ะ ใครอยากรู้ว่าทำยังไงและเมนูนี้ชื่อว่าอะไร มารอติดตามกันในคลิปนี้ได้เลย เพราะคุณนางเขาภูมิใจนำเสนอแบบขั้นสุดพร้อมยังเริ่ม
อ่ะ ไป และนี่คือ
ยกนิ้วไปกับคุณนาง สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้คุณลีกำลังเทน้ำมันหมูลงกระทะเพราะได้คำสั่งจากคุณนางเขามาอีกที ว่าให้ช่วยทอดปลาให้หน่อย หน้าตาเมนูอาหารที่เห็นไปเมื่อต้นคลิป เราจะแยกเป็นสองขั้นตอนค่ะ โดยขั้นแรกจะเป็นปลานิลทอดกรอบหมักด้วยเกลือแค่อย่างเดียว โอ้โห แล้วตอนโยนปลาลงไปทอด วันนี้แม่คือดูดีดมากนะทุกคน <laughs> สะดุ้งเสียงปลากับน้ำมันจนหัวเราะขนาดนี้เลยค่ะ เทคนิคการทอดปลายังไงให้ไม่เละของคุณลีนะคะ คือเราจะต้องทอดให้สุกทีละฝั่ง และน้ำมันจะต้องร้อนพอดี ถ้าทำตามวิธีนี้นะคะ รับรองว่าปลาจะเหลืองกรอบเหมือนในคลิปเลย นี่การทอดปลาคุณลีเขาเป็นยังไงล่ะ เออ มันเลิศนะมันเลิศส่วนฝั่งคุณนางกำลังนั่งใส่มะเขือเทศ แต่ดูทรงเหมือนน่าจะชื่นชมมากกว่านะเนี่ย คือชอบสุดๆ อะไรที่มันเป็นผลแบบธรรมชาติ แล้วก็จะบอกว่าวัตถุดิบหลักของเจ้าตัวน้ำราดก็คือมะเขือเทศเนี่ยแหละ
สีสวยมากสีสวยมาก
แต่ก่อนที่จะไปทำน้ำราดเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องก่อนค่ะว่าต้องตำอะไรบ้าง อย่างแรกจะเป็นหอมแดงค่ะ แล้วก็ใส่กะปิลงไปผสมนิดหน่อยอ่าแต่ตอนนี้พากไม่ทันแล้วค่ะ ก็คือเอามาผัดได้เลย พอพริกแกงเริ่มสุกเริ่มหอม ก็ให้เอาเจ้ามะเขือเทศเมื่อกี้เนี่ยมาเลย มะเขือเทศพันธุ์นี้เขาลูกเล็กอยู่แล้วนะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องไปผ่าเพิ่ม เทลงไปในกระทะได้เลย จากนั้นก็ผัดผัดไปสักพัก เทน้ำตามลงไปนิดหน่อยให้มีความคลุกคลิกเล็กน้อย แล้วพอมะเขือเริ่มสุกนะคะ ก็ให้บีบีจะทำอาหารยังไงให้อร่อยเหมือนคุณนางก็คือ ไฟจะต้องแรงเท่านั้นค่ะ ผักชีต้นหอมหั่นท่อนให้เรียบร้อย ทั้งเพื่อเพิ่มความหอมและสีสัน
เมนูนี้คือสุดๆไปเลย
คนดูน้ำลายแตกบ้างหรือยัง ระหว่างการพากย์เสียงของแป้งก็ต้องอดทนมากๆ เพราะความหอมที่ได้กลิ่นตอนถ่ายคือยังติดจมูกอยู่เลย ตอนนี้น้ำราดได้แล้วนะคะ อือ
จังหวะที่พ่อราดลงบนตัวปลาโอ้แม่เจ้า
ถ้าใครไหวก็ไปก่อนเลยนะ
แต่ฉัน move on ไม่ได้
โอ้โหดูดิน่ากินมากอ่ะ
จังหวะนี้มีตกแต่งด้วยพริกเล็กน้อย
คุณนางก็ยอมเสียหน้าไม่ได้เลยนะคะเนี่ยพอทำเสร็จคุณนางเขาเปิดฉากกินคนแรกเลย เป็นเพราะด้วยความกรอบของปลา แล้วก็ความคลุกคลิกนัวๆของน้ำราด
โอ้ไปแล้วนะ คุณนางเขาก็ไปก่อนแล้วนะ
เข้าปากแล้ว ยกนิ้วการันตีแล้วด้วย
อ่ะแล้วดูเจ้าซามูเย็นตัวน้อย เดี๋ยวนี้คือเป็นงานมาก
ไม่ยอมเป็นแค่ตัวประกอบแล้วนะคะ เสนอตัวเป็นตัวหลักตลอด
อืมและทุกคนดูความน่ารักของเจ้าโยนา
ความโต๊ะสูงใดๆ ก็คือแบบว่าน่าเอ็นดู เมื่อกี้เห็นคุณนางยกนิ้วไปแล้วนี่เห็นอยากจะทำด้วย
อ่ะทุกคนให้พื้นที่เขาหน่อยแล้วกันนะ
คุณนางก็สอนยกนิ้วไปเลย
อืมแต่มันยกได้แค่นิ้วชี้อะเนาะ